สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีก่อนวันนี้เราจะไปไหนกันลูก
สวัสดีค่ะทุกคน ไปสวนผัก
ไปตัดพริกไปเป็นเกษตรกรไปวันนี้มีผู้ช่วยด้วยนะคะ
คุณไปได้ไหม มันยอมขึ้นรถไหม
เฮ้ยไม่ได้ตัวนั้นไม่ให้ไป ตัวนั้นไม่ให้ไปกลับบ้านเลย วันนี้แดดดีมาก อ้าวป้าอันโตเนล่าเปิดรั้วเอาไว้อะ Buongiorno.
Ciao,
<laughs> Ciao.
Ciao!
เลือกสีแดงๆก่อนนะ หวานดูที่ข้างใต้นะหวานตัดเฉพาะตรงใกล้ๆมัชเปียแดงๆเท้าจะได้ไม่ต้องเลอะดูข้างใต้ด้วยหรือข้างใต้มันจะงอมมากกว่า
อันนี้ก็ตัดได้เลยใช่ไหม
อืมลอยหน่อยนะถ้าแดงไม่สุดอะลอยหน่อย
เอาแล้วอันนี้ก็ตัด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วก็เขียวเข้มอย่างเงี้ยแต่เขียวแดงๆเงี้ยเอาไว้ก่อน
เขียวแม่ตัดเลยนะคะเดี๋ยวไม่อยู่
โอเคตัดแดงๆก่อนแล้วกัน
โอ๊ย โอ๊ย แม่หนู หนูเด็ดออกมาแล้วค่ะ
ฮะ
อันเนี้ยพริกเขียวอ่ะ
พริกใบเอาไว้ไม่ต้องตัดทิ้ง
ไม่ไม่ทิ้งไว้อย่างเงี้ยแหละนะ
เออไว้อย่างนั้นเลยลูกทั้งนั้นเลย
ในถุงเดียวกันใช่ไหม
ใช่
มันคละสีเหรอ
ไม่ไม่แม่จะแม่จะตัดยอดมันไป แม่ตัดยอดมันด้วย จะทำอาหารกิน
ใบพริก
Qualcosa? Un po' di acqua. Juan, vuoi qualcosa?
No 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 grazie
No, grazie.
เออแม่แม่ แม่
เออ
แล้วใบพริกนี่ไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปแกงได้
แกงเหรอ
น้ำหวานตัดอยู่ตรงนู้นนะคะนี่พริกขี้หนูไทยล้วนๆเลยนะ จะรอจนกว่าหนาวจัดมากๆนะคะถึงจะตัดหมดนะตอนนี้จะปล่อยไว้นะคะเม็ดที่มันยังแดงไม่สุดอะประมาณนี้นะ แล้วก็เม็ดเขียวๆเม็ดเขียวๆเดี๋ยวตัดไปบ้าง ตัดไปสักหน่อยนึง วันนี้เอากรรไกรมาจากบ้านนะคะคนละอัน แดงงามมากๆเลย ทนหนาวดีจัง กุ๊กไก่ตัดพริกเสร็จแล้วนะเหลือน้ำหวานอีกนิดนึงนะคะไปช่วยตัดมาเมื่อกี้หน่อยนึงต่อมาก็จะตัดใบกล้วยนะคะ ใบพริกตรงนี้นะคะ งามมากเลยอ่ะ หุยยางต้นกล้วย ดีนะไม่หล่นมาตรงนี้
พริกเนี้ยเมื่อไหร่จะไอ้นี่ให้หนูอ่ะ ทำซอสกินกับพาสต้า
ได้
รวมมันเก่าด้วยอันเก่าแห้งไปแล้วมั้ง
หมดไปแล้ว นี่ไงรวมกับพริกคาราเบรเซนี่ไง
ไหนไหนเป็นคาราบรีสิ
นั่นไงคาราเบรเซ
หมดนั่นเลยเหรอ
เออจริงดิจริง
โอ้ย
ที่หวานกินเป็นประจำก็คาราเบรเซ พริกของไทยปีนี้มีหน่อยเดียว
เอาเราพริกที่แม่มาทำพริกป่น
อ๋อ น้ำพริกอิตาเลียน ไม่ใช่คาราเบรเซหมา เป็นของอิตาเลียน เผ็ดจากใช่ไหม
อืม
อันนั้นป้านุชให้มา
เอาอันนี้พริกเขียวๆคือพริกหยวกตัดด้วยใช่ไหม
ใช่ มันไม่ใช่ มันเขาไม่ได้เรียกพริกหยวกเรียกพริกอะไรวะ มิโครโฟโน
อะไรนะ
มิโครโฟโน
ตัดหมดนี่เลยใช่ปะ
อือหือ ลูกเล็กลูกใหญ่ตัดให้เรียบ
มันเผ็ดมากปะ
เป็นพริกหวานลูก
ทอดอร่อยไหม
ก็ทอดได้อะ อืมมีแต่มีดแบบนี้นะคะ บ้านคุณน้า เลาะใบตองจะได้ไหมเนี่ย เอาหนาๆไว้ก่อน โอ้ใบนี้งามมาก ไม่โดนลมตี ขอบคุณมากลูกที่เตือน นี่มะนาวเขียวของเรากลายเป็นมะนาวเหลืองแล้ว แล้วก็เก็บนะจ๊ะ ปีนี้ได้หลายลูกเลยดีใจมาก <laughs> น้ำดีด้วยพันนี้ มีน้ำมันออกมายังลูก
มีแล้ว
หอมไหมกลิ่นเป็นยังไง และก้มลงถูผิวไอ้ข้างๆนั้นนะข้างขาหวานนะถู ถูมันให้น้ำมันออกมาแล้วก็ก้มลงไปดม อ่ะดมสิ เปรียบเทียบกัน อันนี้คือรีโมเนี่ย
แป๊บนึงว่า เอาจริงปะ
เปรียบเทียบกัน
กลิ่นไม่
เฮ้ย แม่อยู่นี่แม่ยังได้กลิ่นคลุ้งมานี่เลย
อ่า มันเหมือนกันหมดเลยอ่ะ
นี่นี่นี่
เนี่ยมะนาวชัดๆเหมือนกันเลย
นี่คือผลผลิตของเราทั้งหมดในวันนี้นะคะ อันนี้เป็น ก้านกล้วยเนาะที่เขาเรียกก้านกล้วย วันนี้ชอบมากๆนะคะ นี่ของเล่นแมวจากธรรมชาติปลอดภัย แล้วก็นี่ใบพริกหนึ่งถุง ถุงที่สอง และนี่เป็นพริกเอ่ออิตาเลียนนะคะ คาลาเบรเซพันนี้ที่เหมือนกับพริกขี้หนูไทยเราเลยนะ รสชาติกลิ่นเหมือนกันเดะเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นใบกล้วยที่งามๆหน่อย ส่วนอันนี้เป็นใบกล้วยที่ขาดวิ่น เพราะว่าลมพัดลมตีมันเนาะ กะว่าจะไว้ทำข้าวหลามอ่ะ จะอุดกระบอกข้าวหลาม ไม่รู้จะไปตัดไผ่ได้เมื่อไหร่ มะนาวของเรา หอมมาก เดี๋ยวไปเด็ดอีก นี่ก็พริกนะคะ ดูนะ เหี่ยวหมดแล้วนะคะ พริกหวาน ดูนี่งามมากเลยอะ ตัดหมดนะคะ เพราะว่าหนาวมาแล้ว ตัดให้เรียบ มะเขือลูกเล็กลูกน้อย <laughs> ตัดเรียบ โห ดูลูกเราดิ เจ๋งมากเลย ลูกเหี่ยวๆยังตัดมาให้อ่ะ นี่พริกหวาน หู อันนี้คือแบบเนื้อหนามากเลยนะ หนักเลยนะคะนี่ ใส่ถุง ใส่ถุง และนี่นะคะ เป็นพริกขี้หนูของไทย สีแดงแต่แบบยังแดงไม่สุด ยังมีติดต้นอีกเต็มเลยนะคะ ตัดแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไว้มาตัดอีก คุณน้าบอกให้เก็บมะนาวไปอีกนะคะ ที่บ้านเราก็ยังมีอยู่เลยนะ มะนาวเหลืองนะคะ เอาไปแค่พอกินพอ อันนี้มะนาวไร้เมล็ดของเรา ยังมีอีกนะ แต่ว่าเอาติดต้นไว้นะคะ อยากกินเมื่อไหร่ค่อยมาเก็บ ภูมิใจพริกขี้หนูไทยที่สุดเลย งามนะคะ งามจริงๆ เย็นแล้วนะคะ เริ่มหนาวแล้ว ลูกจากที่ใส่มาแล้วก็ร้อนๆต้องถอด ตอนนี้ใส่แล้ว พอแดดไม่มีเริ่มหนาวเนาะ อืม ลาคุณผู้ชมกลับบ้านกันเถอะลูก เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
สวัส
สวัสดีค่ะ